มาแล้วครับรถเข็นอีกอันนี้
อันนี้แฟนแฟน
ครับ อ๋อ
อันนี้แฟน
ครับครับรถเคนมาช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันมื้อนี้ครับ <laughs> ครับรถเคนโอ้น้ำใจคนไทยครับ อ่า
มื้อแลงให้ลูกน้องเขาบัตรฟรีว่าซั่นเพิ่นว่า
อันไหนครับ
มื้อแลงให้เบิ่งบัตรบัตรฟรีว่าซั่น
<laughs> ครับ แม่นี่นี่ครับ อันนี้เจ้าของรถ เจ้าของรถเข็น เจ้าของรถเข็นเพิ่นเอามาช่วยครับ อันนี้ อันนี้ ครับสวัสดีครับ
นี่ล่ะเจ้าของเพิ่น
ครับ เจ้าของรถ <laughs> ครับ
ของรถเพิ่น
ของรถวะ
ครับ
บ่พี่พี่เพิ่นเป็นเจ้าของรถ
เขาบอกแท็กเตอร์ก็ลากใส่กัน
แท็กเตอร์บ่
เอาอัน
มันต้องลาก
มีมีเพจมีเพจร้องร้องล้อบ่ครับ
ดึงแล้วก็ลากไปเลย
มีมีเพจร้องล้อมาบ่ครับ
มีมีความหนัก
ไอ้ไหมเพจร้องล้อกับหมาแล้วดิเอาเพจแผ่นแผ่นแผ่นร้องล้ออยู่ทางท้องรถได้ไหม
เอาแค่นั้นของรอดแล้ว
มา เอาไอ้ นั่นครับลง ดินยุบ สัมภาษณ์นอนอยู่ใต้ท้องรถคนแรก <laughs> ครับ
แล้วก็ยกสองข้างแล้วคันหนึ่ง
เดี๋ยวที่ผมล้อเนี่ยมันเข้าได้
เข็นยกสองข้างแล้วไม่โคดึง
วางไหนเอาไหนเม็ก นี่ครับหลุม
รู้สองข้างเราดึงออกไปเลยท่านแล้วว่าก็ต้องถอยมาอีก
เออ แล้ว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 บัดที่นี่ที่
สองข้างแล้วก็เอาดึงออกไปเลยครับ
ออกไปก่อนออกไปก่อน
แล้วแล้วที่เอารถอันคันคันนี้เข้ามานี่ดีครับ
เอาได้เอาไปหางมันบ่หนักรถตัวเนี่ย
เอาสั่งอะไรครับ
แม่นแม่นคันเข้ามาได้ตั้งหากจมไม่ใช่เลยครับสองคันแล้วครับ
มันบ่หนักเราเห็นบ่หนัก
ครับ ครับลองลองเมืองอะไรครับนะครับ
ไอ้แม่นี่ ขับรถได้เอาไอ้เก็บรถเสาเอามาจากไป เอาไปเอง วางก่อนเลยวางก่อนเลยไหม วางเลยแม่วางเลย วางเลยต้องวางเลยวางเลย เออ
ครับกำ
มีอะไรเสียไหม
ขึ้นขึ้นได้ก็ไม่เป็นไรหรอกครับมีเล็กน้อยเล็กน้อยแต่ไม่รู้ไอ้คัสซีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูครับ
เอาเดี๋ยวประคองห่างสองขั้นแล้วก็มันโค้เราออกไปเลย
ครับ ครับ
ลากก่อนเดี๋ยวต้อง จะเอาเข้าตรงไหนเนี่ย
อะไรครับ
จะเอาเข้าตรงไหนเนี่ย
ผมที่เอาออกถนนเนี่ยครับเอาออกถนนไปจอดพุ่นครับครับแมนครับ
จอดพ้น เออออกมาได้ได้ได้ เดี๋ยวนี้ ไม่โคตรทางลาก
พี่พี่บอกเลยไอ้เคนแกจะช่วยแกจะช่วยแก สองคันเนี่ยแกแกบอกว่าเดี๋ยวแกช่วย
เท่าไหร่
เดี๋ยวไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวค่าเข็นถ้ามันสูงเดี๋ยวผมออกเองก็ได้
เอาไปปล่อยปล่อยไปโค้เดี๋ยวเอาเส้นตรงไอ้
เดี๋ยวช่วยกันนั่นแหละ
ครับช่วยกันครับ
เอาได้เอาได้ปล่อยไปโค้เลยเดี๋ยวเอาเส้น
ครับพี่ แม่ตอนขึ้นรอบแรกรถเอียงเกือบล่มโว้ยแต่ยัน
ใจหักเลยอะ
<laughs> ใจหักเลยนะตอนนี้กำลังกำลังกำลังยี่ขึ้นกำลังนายยี่ขึ้นในซอยกันทั้งรถ โค้งกับบิดแน่อยู่ เป็นไงครับ โอ้ แม่นบ่นะ แสงเคนครับรถแสงเคนมาซอยครับ อ่ะ ดูครับดูดูดูครับรถเคนขนาดเคนครับเคน ลอยลงไปครับ ลอยเคนได้นะครับ <laughs> ครับ
รถแรงรถแรงรถแรง
<laughs>
รถแรงยังจะจมเลย
รถแรงยังจะจม ไปนะเมื่อกี้เนี่ย
เสียวครับพี่น้ำมนต์เสียวครับเสียวเสียวพริก
เดี๋ยวคันโน้นอยู่คนละฝั่งส่งไว้แล้วก็ให้ไปโควิด คือสองข้างของพี่แสงของเจ้าแมน คนละข้าง ฮัลโหล
เคนอยู่ใกล้ๆจุดนี้พอดีครับ นี่มาช่วยกัน
ค่ะกันค่ะ ค่ะค่ะกำลังมากู้รถอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง เอ่อ รถกับรถอะไรนะรถแดงอะไรข้างอยู่
ติดดูรอยรอย
ตรงตรงสถานที่เนี่ย
นี่ครับรอยรถ
หรือไปนี่ สอนอบางกอกน้อย นะเสร็จแล้วไปกรมหนึ่ง ตรวจเดียวแล้วตรวจอ่ะเลย เอาไอ้นี่นะไปแปะ
เป็นไง
อ้าวไอ้เจเจอะไรหน้าตามัน
รู้สึกยังไงครับ ถามเลย
ปล่อย
แม่แม่เบิ่งอยู่เนี่ยครับคนขับลงอ่ะ
หมอโทครับ
<laughs> เพิ่ง โอ้โห แม่นบ่ล่ะไอ้ไหม
นี่แหละรถเคน เออตรงที่ว่ามันจมเป็นไง ถ้าไปเจอผ้านะมันแข็งมันเลย
มันเป็นของน้ำเก่าครับพี่น้ำมนต์ของน้ำแล้วเพื่อนเพิ่งถมไหมครับ ยุบยางคักเลย เป็น ยุสอ่ามุตมณฑลสายซีครับผม ทีมงานกำลังซอยซอยกันครับถึงรถเคนรถแมคโคร เกือบ ล่มมาซอยกัน นะที่ นี่ครับรถเคนฮีโร่วันนี้ มาซอยมาซอยกันครับมาซอย ขอบคุณหลายๆครับผม เมื่อเร็วๆนี่เวทีกระลมที่ได้เฮ็ดบุญบ้านไหมล่ะครับบาทเนี่ย <laughs> เอา สู่ไปครับ ลุงแอดดับยูมุอ่ามุตมณฑลสายซีนะครับ
เฮ็ดดังเฮ็ดดังเฮ็ดดัง
ครับแพ้ภาพสดครับอันนี้ทีมงานนกขุมอืดมิวสิกครับผม
ใช่นะครับ
<laughs> นับด้วยนะครับกรุงเทพครับมากรุงเทพนครปฐม จมข้างจมเนี่ย มันเป็นของเก่าแต่ก่อนนะครับแล้วเพื่อนเพิ่งถมไหม ดันเป็นรถแห่คันแรกขี่เข้ามาติดจำ ฝนกะลิ้น ลำไยไหทองคำนายิมาถึงแล้วครับตอนนี้ลำไยไหทองคำ แต่ตอนนี้เบิ้งพุฒิเมธติดหลุมไปก่อนครับ เข็นยักมา พี่แกบอกว่าอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยกันท่านครับซอยกันน้ำใจคนไทยครับผม
มาทานเลยวะ
มึงครับ บางคนหาไปแล้ว ขอบขอบคุณอปพลมาโบกรถซอย ถนน เล่นอยู่ไอ้นครปฐมครับมุตมณฑลสายซีครับ ครับขอบคุณหลายๆครับผม ทีมงานนั่งอยู่ในหุ่มครับ ใจหายไปน้ำกัน บ่เป็นหยังครับสู่ซอยกัน อ่าอันนี้ทีมงาน มาครับ รอบนี้ เข็นสองคัน เมื่อกี้เกือบขวมครับโอ้ใจหายอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ไล่สดอยู่ครับเดี๋ยวที่ไล่สดอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวที่ไล่ให้เบิ้งครับ ขอบคุณหลายๆนะครับติดที่ติดตามครับผม ตอนนี้กำลังล้อรถขึ้นได้ก่อน ครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับอาจารย์แมนครับขอบคุณครับขอบคุณ อาจารย์วิรพันธ์ด้วยครับขอบคุณหลายๆครับ ตอนนี้กำลังรอรถขึ้นครับรถแมคโครกำลังมาดึง ตอนนี้รถเข็นกำลังสู้ครับมาแล้วครับ คนกับคนมาสนใจอะไรคือกันครับ คนรอบนอกมาเบิ่งรถแห่ <laughs> ติด อยู่ในงานกับว่าท่านได้มีปานใดครับตอนนี้ รถรถติดลมครับรถติดดินติดหลายคักเลยติด รถติดครับ ติดขี้ดินมันเป็นบ่อน้ำเก่าครับ เดี๋ยวอา คันมื้อนี้บ่แน่ใจนะครับเดี๋ยวที่ตอนก้อนเล่นที่แพร่ภาพสดให้เบิ่ง หรือว่าท่านก็จะเป็นมื้ออื่นนะครับ บนรถแห่ครับ ครับผมตอนนี้กำลังซอยกัน กับ นั่นครับมาแล้วกำลังยกไหลมาแล้วครับ มาแล้วครับจะเบิ้งครับเบิ้งซอยกันครับ เบิ้งซอยกันครับผม มาแล้วครับดึงขึ้นแล้วครับ มาแล้ว ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับผมตอนนี้กับรถขึ้นแล้วเด้อ อ้าวขึ้นแล้วครับ เออ ขึ้นแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่เขามาเบิ้งครับผม ขึ้นในทางปลอดภัยมีชำรุดแน่เพราะเป็นอย่างครับเฮ็ดไหม ครับโอ้เดี๋ยวขออนุญาต ขอ ขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ สร้าง ใช้แพร่ภาพสดนะครับเดี๋ยวไปขอบอกกับสร้างเพื่อนก่อน
แม่นเพื่อนเลย